ครับ วันนี้จะให้ดูอะไรครับ
วันนี้ให้ทายว่าทำอะไรจะเรียนเรื่อง
อืม
จะสอนจะทำอะไรให้ดูลองทายดูดิ
เออ เอาแผนที่โลกมาให้ดู
ใช่ถูกต้อง
อืม
นี่
ไงครับ
โลก
ในโลกนี่โป่งนะเป็นแบบอะไรกันนะ
มันเป่าได้
เออเป่าได้ ให้เราทาย
แล้วอันนี้ก็เล่นตอน มีสระแล้ว
อืม
ตั้งแต่หน้าร้อนอ่ะ
อืม แล้วลองทายที่ว่าประเทศไทยตรงไหน
ลองทายดูดิ ชี้เลยอย่างไหน
นี่ครับ
ถูกต้องไทยแลนด์
และแอฟริกาล่ะ
นี่ค่ะแบงคอก
แอฟริกาตรงไหน
นี่ครับ
ไหนตรงนี้มาดูดิ
แอฟริกา
โอเค
ยุโรป
ไหนยุโรปอ๋อยุโรปเหรอ
ยุโรป โปแลนด์
อืมแล้วก็
อเมริกา
อเมริกาตรงไหน
อเมริกา
อ๋อเนี่ยอเมริกาเหรอโอเคครับ